And L is for the way you
สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาทำผมอีกแล้ว จริงๆเราก็ฝึกอยู่เหมือนกัน
look at me.
แต่ก็มีทริค นิดหน่อยนะคะ
Oh, and
ที่จะมาแชร์ต่อ ถ้าอยากได้ลอนคลายๆที่ดูมีวอลลุ่มนะคะ ดูแบบ ทำให้พลางให้ดูหน้าเล็กๆอ่ะ มันต้อง ม้วนลอนเข้าแล้วก็ลอนออกสลับกัน ลอนเข้าก็คือม้วนเข้ากับหน้าแบบนี้ ลอนออกก็คือม้วนเปิดหน้าออกไป แต่ว่าพอถ้ามันสลับกันแล้ว มันก็จะเหมือนผมมันจะเกาะกันเป็นก้อน ทำให้มันดู ปั๊บพองใหญ่ๆ แล้วก็ทำให้พลางให้ดูหน้าแบบหน้าเล็กๆได้นะคะ
The way you look at me. Oh, and O is for the only one I see. And V is very, very
วิธีม้วนนะคะ ก็จะใช้
extraordinary.
ตรงนี้นะ ที่เป็นนูนๆนะคะ อยู่ใต้สอดใต้ผมนะ แล้วก็หนีบตั้งแต่โคนผม หนีบแล้วพลิกข้อมือ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ม้วนต่อ พลิกข้อมือ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดปลายผม ก็จะได้ลอนเกลียวๆแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นลอนใหญ่ ทำไปจนหมดชั้นแรกเลยนะ
The way you look at me. Oh, and O is for the only one I see. And V is very, very extraordinary. And E is even more than any, any, anyone that you adore. And love is all that I can give to you. Oh, and oh, love is more than just a game for two. And if two in love can make it, well, take my heart, but please don't break it.
โอเค เรียบร้อยสองข้างนะคะ ต่อไปเราก็จะมาสางผมกัน โดยการ เราจะใช้มือนี่แหละ ผมมันก็ยัง เอ่อ เป็นลอนๆอยู่นะคะ ยังขมวดกันอยู่ แต่ว่ามันค่อยๆคลายออก แล้วก็ดู หน้าเล็กปะ เออ ดูหัวโตๆ หน้าเล็กๆ
And L Is for the way you look at me.
ตัว นี้สเปรย์มันจะไม่แข็งนะคะ
Oh, I am.
แต่มันจะช่วยให้มีผมมี volume มากขึ้น ก็เวลาฉีดเราจะเปิดผมขึ้นแบบนี้ แล้วก็ฉีดใต้ผมเอานะ แต่ถ้าเป็นสเปรย์ที่แข็งนะคะ ต้องฉีดข้างนอกนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ปกติถ้าทำทรงแบบนี้เราก็จะ มันก็สามารถ adapt ได้หลายแบบนะ โดยเฉพาะเราชอบใส่หมวก เออ ใส่หมวกก็คือมันจะทำให้ดูแบบ ผมไม่น้อยอะ่ะ ผมดูเยอะๆ พองๆ หมวกทรงไหนก็รอดนะ ประมาณนี้นะคะ หรือไม่ก็จะแก้เบื่อด้วยการถักเปียคาดผมก็ได้นะ จะได้ลุคหวานๆ ถักเลยดีกว่า ลองลองให้ดู หยิบผมจากตรงนี้ ข้างๆหูนะคะ เพื่อให้เปียมันจะได้ซ่อนด้วย เปียขึ้นไปเลย แต่ว่าเรายกมือสูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้มันไปคาดกับผมได้นะ เนื่องจากผมเราไม่ยาวนะ ฟากนี้นะคะ ก็คือเปียมาได้ถึงตรงนี้ ก็เลยต้องเปียอีกข้างหนึ่ง ให้มันบรรจบกันแล้วเดี๋ยวค่อยฉีดสเปรย์หรือว่าติดกิ๊บเอา นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็พอเปียมาคาดตรงผมอะ มันก็จะได้ลุคเป็นลุคหวานๆอีกลุคหนึ่ง ก็ยังไงก็ลองเอาไอเดียไปปรับกับบุคลิกของสาวๆดูแล้วกันนะคะ เอาไว้มีอะไรง่ายๆจะมาแชร์อีก สวัสดีค่ะ
For me and you. You know that love was made for me and you.